สวัสดีครับ คุณผู้ชม มันก็ยังมีแมวที่อยู่บนดอย แมวสาว เธอก็เป็นอาการตกขาวแบบผู้หญิงเขาเป็นกันนะนะ เธอก็กลัวแล้วก็เธอก็ตกใจ เธอก็เลยไปถามญาติญาติผู้หญิงด้วยกัน พวกแมวเขาก็บอกว่าอาการเนี่ยเขาเรียกว่าตกขาว เธอก็ถามว่าทำยังไงจะหาย ก็ต้องไปหาหมอดิ เท่านั้นเองเธอก็รีบแต่งตัวแล้วเข้าไปหาหมอในเมือง พอถึงคิวเธอพบหมอ หมอเห็นหน้าเธอก็เลยถามเป็นอะไรมาครับ เธอก็บอกกับหมอไปว่าตกขาว ตกขาว ส่วนหมอก็บอกว่าอ๋อ อย่างนั้นไปรับยาที่ช่องสามนะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วก็เช็ดให้แห้ง แล้วก็ทายาเนี่ยตรงที่เป็นนะครับ แมวสาวก็เลยรับปากว่าค่ะค่ะค่ะพอตกตอนเย็นเธออาบน้ำเสร็จเธอก็เช็ดให้แห้ง พอเช็ดแห้งเธอก็เอายาที่หมอให้มาเนี่ยชุบสำลีแล้วก็ทา แต่เธอไม่รู้หรอกว่ายาที่หมอให้เธอนั้นน่ะ มันเป็นทินเจอร์ พอเธอชุบสำลีเสร็จเธอก็ทาที่เป็นตกขาว ทาไปยังไม่ถึงนาทีเธอก็แสบปวดแสบปวดร้อนแสบ เธอก็ไม่รู้จะทำยังไง เอาผ้าเช็ดก็ไม่หาย นั่งผึ่งพัดลม เอาพัดลมเป่าก็ไม่หาย ปล่อยไว้พักหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง พอเธอหายเท่านั้น เธอก็รีบกลับไปในเมืองเพื่อไปหาหมอ หมอก็เลยตกใจเมื่อเห็นหน้าเธอกลับมา หมอก็เลยถามว่าอาการเป็นยังไงครับ ส่วนแมวสาวผู้นั้น สีหน้าก็ทนไม่ไหว แล้วก็บอกหมอไปว่ามาหวานข้าหมอ มาหวานมาหวานแล้วเนี่ยเปียยาดีกว่า โอ้ยแสบแห่เหลือเกิน